พักผ่อนบ้างนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเบส
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
เจนนะคะเป็นเพื่อนสนิทเวฟตั้งแต่มหาลัย
คุณ คุณ คุณเจน
วันก่อนฉันไปเจอนี่ อยู่ในรถของสามีฉัน
ลิปสติกทำไมเหรอคะคุณเบส
มันไม่ใช่ของฉันนะสิ
หรือว่า คุณเวฟเขาจะซื้อมาเซอร์ไพรส์คุณเบสคะใกล้วันเกิดคุณเบสแล้วด้วย
ไม่ใช่ เพราะว่าฉันไม่ใช้ลิปสีนี้
งั้นแสดงว่า
ใช่ เขาซื้อให้ผู้หญิงคนอื่นแน่ๆ
แล้วคุณเบสจะทำไงต่อดีคะ
ฉันจะให้เธอไปสืบ โดยเริ่มจากคนในบริษัท แล้วก็คนใกล้ตัวที่สนิทกับเวฟมากที่สุด แล้วก็มารายงานฉัน
ได้ค่ะคุณเบส
เรื่องนี้ไม่ได้ใช่ไหม
โอ๊ย ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
ไป
คุณเวฟคะคุณเจนมารอพบค่ะ
คุณเจนนี่คือใครเหรอคะ
อ๋อเจนคือเพื่อนผมเองครับสมัยมหาลัย น่าจะกลับมาจากต่างประเทศละ
งั้นคุณรีบไปเหอะเดี๋ยวเพื่อนรอนาน
เอ้า
เอ้า ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงแกมากเลย
ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกันอยู่นู่นเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็หนาวดีแต่ว่ากลับมาก่อนแกก็อุ่นแล้ว
อืม เอองั้นเดี๋ยวเรานั่งก่อนดีกว่า นี่เราจะแนะนำให้รู้จักเบสภรรยาของเราเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณเบส
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
เจนนะคะเป็นเพื่อนสนิทเวฟตั้งแต่มหาลัย
พวกคุณคงสนิทกันน่าดู
ก็ใช่สิคะก็เพื่อนหลายคนก็คิดว่าเราจะเป็นแฟนกัน
อืมหรอคะ เป็นไงบ้าง
จากที่คุณเบสให้ไปสืบเรื่องของคุณนิวนักศึกษาฝึกงานที่เดินชนคุณเวฟวันนั้นเขาทั้งสองคนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยค่ะ
แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจค่ะดิฉันตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ดี งั้นไปสืบเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฉันที
ใครคะ
คุณเจน ที่เจอกันเมื่อวาน เขาดูสนิทกับเวฟมากเกินไป
ได้ค่ะรับทราบค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้พี่เล็ก
ทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเหรอ
เข้ามา
คุณเบสคะเอกสารที่ให้ดิฉันไปทำงานมาเสร็จแล้วค่ะ
พอดีว่าฉันมีธุระต้องคุยกับตัวเล็กนะคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไม่กวนละพักผ่อนบ้างนะครับ
เป็นไงบ้างได้เรื่องไหม
ไม่ได้ค่ะ พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหาลัยจริง แล้วก็
แล้วก็อะไร
คุณเจนมีแฟนแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันคิดมากไปเองสินะ
ฉันคิดว่าคุณเวฟอาจจะอยากให้คุณเบสเปลี่ยนสีลิปให้ดูหวานขึ้นก็ได้ค่ะ
อืม ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ ขอบใจมากนะตัวเล็ก ไม่ต้องสืบเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วแหละ
ยินดีค่ะ คุณเบสคะ คุณเบสคะ
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นมองหน้าตัวเล็กนาน
อ๋อ อืมไม่มีอะไรค่ะ ฮัลโหลตัวเล็ก พอดีวันนี้ฉันไม่เข้าออฟฟิศนะ จะไปต่างจังหวัด ฝากดูแลงานด้วย โอเค ทำบ้าอะไรกัน
เบส
คุณเบส
คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
ไม่ใช่อย่างที่คิดงั้นเหรอ เห็นเต็มสองตายังจะกล้าตอแหลอีก
ฉันอธิบายได้นะคะคุณเบส
ฉันไม่ฟังใครอีกแล้ว ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกให้จัดการเรื่องนี้ ที่ไหนได้ แกเป็นชู้กับผัวฉัน
ฉันขอโทษค่ะคุณเบส ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจบ้าอะไร เข้ามายังเห็นพ่อรักกันอยู่เลย ยังจะมีหน้ามาตอแหลอีก
คุณ คุณ คุณเจน คุณ
ใส่หัวออกไป ส่วนคุณ
เอ้ย คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ก็ลิปสติกของคุณไงที่ลืมไว้ในรถ ฉันไม่ทาเองหรอก แต่มาทาให้คุณ อ๋อ แล้วก็พรุ่งนี้ฉันจะไปเซ็นใบหย่าให้คุณ เชิญไปเสวยสุขกันให้เต็มที่นะ